ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Coffee นะครับผม ก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสนามบินนะครับสุวรรณภูมินะครับ เดินทางไป Belgium นะครับ เราจะไปเที่ยวงาน Tomorrowland กันนะครับ ก็ตอนนี้มีสมาชิกในรถทั้งหมด สี่ คนนะครับ ก็เดี๋ยวไปจอยกับเพื่อนกันนะครับ ที่เจอที่สนามบินนะครับผม ก็ครับกันนี้เลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยว
ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้างนะครับ น่าสนุกครับทริปนี้ก็เป็นทริปแรกเลยที่ผมได้ไปเที่ยวโซนยุโรปนะครับผมก็เดี๋ยวลองไปชมกันครับ ไปถึงที่งานแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ไปก็อันนี้นะครับ เรากำลังจะเดินขึ้นเครื่องครับ เครื่องออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็นี่อยู่กับเพื่อนๆนะฮะ
หายกันหมดเลย <laughs> เพื่อนที่ไหนหมด
ก็งานนี้ผมว่าคนไทยน่าจะไปเยอะนะครับ ไปดูกันครับว่าผมจะได้สาวเปล่าไม่ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนามบิน
บรัสเซล
กรุงบรัสเซลส์นะครับ ที่ Belgium นะครับ ก็นี้ก็โมมาถึงแล้วก็โมกันเลยนะครับ modify กันนะครับ
เมื่อกี้ไม่ใช่
ตอนนี้เราก็ถึงที่พักกันแล้วนะครับ ชื่อโรงแรมอะไรนะเนย
Hotel Indigo
อ่า Hotel Indigo โอเค นี่ครับน้องตีนำโดยนำทีมโดยน้องตีนะครับ วันนี้
หลงแน่นอนนะ
เดี๋ยวพรุ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มฮะ
พรุ่งนี้พาเดินเลยครับ
ลูกพี่เลดลูกพี่เลดอ๋อได้ได้นี่กับเพื่อนกลุ่มคนไทยด้วยกันหมดเลยนะครับ อันนี้ นี่โรงแรม อ๋อโรงแรมนะครับ สวยมาก ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป สถานีรถไฟ
โม
เป็นรถไฟฟ้าเหรอ หรือเป็นรถไฟ
ไฟแต่ไม่รู้เป็นแบบไหน
อืม เราไปเมืองอะไรบูส
บูส
บูสที่แปลว่ารองเท้าเหรอ รองเท้าบูส
อ่านี่นะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่เมืองบรูซแล้วนะคะ นั่งรถไฟมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ จากเมืองบรัสเซลส์อ่ะอันนี้ก็เดินเข้ามาจาก กำลังเดินมาจากสถานีรถไฟนะคะ เข้าไปยังด้านใน พอเข้าไปถึงด้านในเนี่ยก็จะมีทั้งร้านอาหาร ร้านขายของ ร้านขายของที่ระลึกเยอะแยะมากมาย ถ้าใครที่ไม่ชอบเดินเนี่ยก็จะมีรถม้านะคะ ไว้คอยบริการด้วยม้าที่นี่ตัวใหญ่มาก แล้วก็ ที่นี่เนี่ยน่าจะดังเรื่องวัฟเฟิลนะคะ ก็คือเห็นร้านวัฟเฟิลแทบทุกร้านเนี่ยคนต่อแถวซื้อกันเยอะมากๆเลย อ่า ตอนที่มาที่เนี่ยยังไม่ได้กินนะ แต่ว่าไปซื้อช็อกโกแลตแทน ช็อกโกแลตที่นี่ก็ถือว่าเด็ดอยู่นะ อ่ะ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ อ่า พอไปถึงด้านในนี่เลยก็เจอกับร้านขายของที่ระลึกเป็นโปสการ์ดนี่โปสการ์ด ที่นี่ไม่แพงนะ ซื้อเป็นของที่ระลึกได้ราคาอยู่ที่ ห้าสิบ เซนต์ต่อแผ่นเอง สวยน่ารักคิคุอาโนนิ อันนี้ดูเสร็จก็เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่ เดินกันไป เดินกันไป เดินไปสะดุดตากับร้านช็อกโกแลตร้านหนึ่งด้วยความ ที่ตกแต่งร้านน่ารักเชียวก็เลยเข้าไปซื้อช็อกโกแลตกลับมาสองถุงนะคะ นี่นี่ร้านนี้ไงที่ซื้อ ช็อกโกแลตถุงละแปดเซนต์นะ ให้รีวิวรสชาติก็คือ หวาน สมกับเป็นช็อกโกแลตเลยนี่ อ่ะ ตัดภาพมาที่หนุ่มๆกันหน่อย บอยแบนด์ชลบุรี หล่อเท่ซะไม่มีเลย อื้อหือ ใครมาที่นี่ต้องอย่าลืมกินหอยนะคะ นี่หอยอร่อยมาก นี่ดูคนชอบหอย นี่เห็นหอยไม่ได้เลย <laughs> ก่อนกลับนะคะ นี่เจอร้านไอศครีมก็เลยขอจัดหน่อย ป้าคนขายใจดีมาก ตัดตักให้แถมให้แล้วแถมให้อีก แหม่ เบาหวานแทบขึ้น อื้อหือ ซื้อสองสกู๊ปเหมือนได้สี่สกู๊ปเลย
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ อะไร
ใกล้ๆโรงแรมอะเนาะบรัสเซลกลับมาที่โรงแรมแล้ว มาเดินตรงที่ที่เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้ว
สองทุ่ม สองทุ่มแล้วงงมาก
ดูฟ้า คือสว่างแต่ว่าร้านปิดหมดเลยอะ
เออสองทุ่มแล้ว งงมากเลย
<laughs>
สองทุ่มยังไงวะเนี่ย
คือที่นี่สองทุ่มก็คือปิดหมด ร้านค้าปิดหมดแต่ว่าฟ้ายังสว่างอยู่
ฟ้ายังเปิดอยู่
อันนี้คือเวลาสองทุ่มจริงๆ อย่างที่เราเดินอยู่
อันนี้ร้านเพชรช็อป
เออ ตอนแรกจะมาเดินซื้อของ ไม่มีแหละ
ซื้อของกินพอได้อยู่
หาอะไรกินนิดๆหน่อยๆกินเบอร์เกอร์อีกแล้วเหรอ
เออเช้า
อืดแล้วตอนนี้
ซื้อให้กินดิ
ไปกินแบบ
ไม่มีขายร้านของเราอะไร แต่เขาทำเวฟเฟิลที่นี่เขาแบบทำน่ากินมากนะ
อืม
ท็อปปิ้งเขาแบบว่า
จุกๆอ่ะ
อยากดูรองเท้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ตื่นเช้าก็มา
เดี๋ยวไปซื้อรองเท้าที่ฝรั่งเศสดีกว่า
รองเท้าที่นี่ก็สวยอยู่นะมีเยอะ ราคาบางรุ่นก็แพงกว่าไทยบางรุ่นก็ถูกกว่า อันนี้เราลองเดินไปจนสุดดีกว่า เมื่อเช้าเราเดินไม่สุด
หรือว่าออกกำลังกาย
เออเผื่อตรงปลายนั้นอาจจะมีอะไรก็ได้ สามทุ่มค่อยกลับ นี่สองทุ่มอยู่
เออ
สว่างจ้าเลย
เดินเดินเล่นสามทุ่มค่อยค่อยเดิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปงานอะไรนะ Tomorrow Red คุยอย่างนี้ตั้งสองทุ่มยังไม่มืด โหดมาก
โหดโหดอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเข้าสู่โหมดปกติแล้วเนาะวันนี้แบบว่าสวร่างกายสวิตช์ไปสวิตช์มา เหมือนย้อนเวลากลับไปกลับมา โอเค เดี๋ยวเราไปเดินก่อนนะคะ จะร้องแล้ว
Est-ce que vous êtes toujours là?
อร่อย